ทุกคนทุกคนนี่เราอยู่ที่ขยันโฮสเทลเรากำลังจะออกไปไหนรู้ไหมออกไปปั๊บเลี้ยวซ้ายนะฮะเพื่อจะไปวัดเชียงมั่นเป็นวัดที่ดังปังมากเป็นวัดแรกของจังหวัดเชียงใหม่เก่าแก่มากสวยมากเลยทุกคนที่มีฝรั่งไปนอนถอดเสื้อเป็นข่าวดังจำได้ไหมเป็นโนบงโนบราอาบแดดนะฮะออกไปตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เลี้ยวซ้ายอ่าเลี้ยวขวาก็จะเป็นประตูช้างเผือกได้ไปเรารีบไปวัดดีกว่าเราจะไปกินข้าวขาหมูไหมอยากกินข้าวขาหมูมากทุกคนจ๋าเราไปเดินวัดเชียงมั่นก่อนนะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เราแบบไปแล้วประตูวัดยังไม่เปิดเราก็เลยไปอีกทางหนึ่งค่ะทุกคนนะฮะนี่ค่ะเห็นไหมประตูวัดเดินเห็นเลยสีขาวๆอะฮะทุกคน นี่วัดเชียงมั่นทุกคนจ๋า จะมีช้างล้อมด้วยเห็นไหมเจดีย์มีช้างล้อมสวยมาก ดูช้างสิทุกคน นี่คือ ทางขึ้นแต่ห้ามปีนนะฮะ Don't climb นี่ นี่เป็นวังเก่าฮะทุกคน อนุสาวรีย์นะครับพ่อขุนเมงรายมหาราชครับทุกคน จะมีได้ ทองกวาวดอกดกชัดมากทุกคน ออกดอกเยอะมาก ไม่เคยเห็นต้นทองกวาวออกดอกแบบนี้นะทุกคนดูสิดอกดก นะฮะ มีลูกด้วยทุกคน อ๋อไม่ใช่ทองกวาวนี่ ทุกคนมันไม่ใช่ทองกวาวนะ เหมือนกับเป็นลูกสมอไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างๆเขาติดป้ายเอาไว้ นะครับสวยมากไหม ตะคร้ออ๋อตะคร้อกินได้นี่ ตะคร้อกินได้นะทุกคน ใช่ไหมมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ใช้ย้อมสี เหรอไม่ใช่ลูกคร้อที่ ให้นกมากินใช่ไหม ลูกคร้อ อ๋อ
จาริโยปัชฌายาสุขิตาโหตุ จันโท
ออกมาจากวัดทุกคนเราก็จะเจอคูเมืองตรงฝั่งประตูช้างเผือกนะฮะว้านี่ดอกกระดิ่งนางฟ้าใช่ไหมสีเหลืองๆเนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าไป ข้าวขาหมูบขสช้างเผือกทุกคนอย่าสับสนนะจะมีประตูช้างเผือกนะครับแต่ว่าจากที่พักขยันโฮสเทลเนี่ยเราจะไปบขสช้างเผือกได้เขาบอกว่าหนึ่งกิโลเองนะฮะทุกคน นี่ฮะ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดี น้อง บขสช้างเผือกไปทางไหนบขสช้างเผือก ทางนู้นเหรอถ้าพี่เดินไปอ่ะ น้ำเยอะมากเลยทุกคน เนี่ยน้องน้องเขาบอกทางอ๋อเราเคยไปประตูช้างเผือกที่มีอนุสาวรีย์ช้างสององค์อะฮะสองรูปอะฮะ ทุกคน นะครับ รอรถแป๊บหนึ่งทุกคนใจเย็นๆ ทุกคนวัดอะไรอีกก็ไม่รู้นั่นน่ะ อยู่ฝั่งนู้นทุกคน ชื่อวัดอะไร ทุกคนดูที่ภูเขาดอยสุเทพเห็นไหมมีหมอกสวยเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ฮะก็จะเป็นทางเข้าขยันโฮสเทลไปสามกษัตริย์ได้เลยแล้วขวาตรงนี้เป็นประตูช้างเผือกเห็นไหมฮะนี่คือประตูช้างเผือกเรากำลังหาอยู่นะเนี่ยว่าบขสช้างเผือกซึ่งเป็นที่ตั้งของข้าวขาหมูเย็นตาโฟอร่อยนะครับอยู่ตรงนั้นฮะ ชื่อร้านอะไรนะเออเราลืมมาต้าหนิงป่ะต้าหลิงอะไรสักอย่างประมาณนี้ฮะเดี๋ยวต้องมาตามกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงอร่อยเลิศแค่ไหนนะครับแต่ดังมากร้านนี้ขอบอก นี่เป็นคูเมืองเชียงใหม่นะจ๊ะ นี่ฮะตลาดช้างเผือกอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ยภูเขาสวยเป็นหมอกดอยสุเทพมุมนี้ก็สวยทุกคนนี่ทางเข้าตลาดช้างเผือกเนี่ยตรงไปตามรถเนี่ยก็จะเป็นถนนทางช้างเผือกทั้งเส้นเลยทุกคน อย่าลืมนะฮะเราเดินมาจาก นี่ฮะวัดเชียงมั่นเมื่อกี้ ที่คูเมืองฮะฝนพรมแพรมเย็นๆสบายๆเช้าๆ ทางเข้าตลาดช้างเผือกบขสช้างเผือกก็ต้องเลี้ยวเข้าถนนช้างเผือกถูกไหมจ๊ะ อ๋อตรงนี้ทุกคนต้องมานะ นี่ประตูช้างเป็นเรียกว่าข่วงช้างเผือก เครื่องข่วงช้างเผือกก็คือ White Elephant Monument ข่วงก็คืออนุสาวรีย์ใช่ป่ะ was building the reign of King แสนเมืองมา between ปีนั้นปีนี้ นะฮะ โอเค นี่ฮะ นี่ครับทุกคนบขส ช้างเผือกแห่งที่หนึ่งทุกคน แล้วก็อนุสาวรีย์ช้างสองเชือกพญาปราบมารกับพญาปราบไตรจักรพญาปราบจักรวาล แล้วไหนจะหาร้านข้าวขาหมูชื่อดัง อืมรถเยอะมาก กำลังตามหาร้านข้าวขาหมู จะมีอนุสาวรีย์แบบนี้อยู่ในบขสทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกจากเครื่องนี้เพื่อจะปักหมุดหาข้าวขาหมูต้าหมิงต้าหลิงอะไรนะฮะไม่นั้นหาไม่เจอทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะโอเคนะ